สวัสดีครับอยู่กับมิซูซุปเปอร์โปรนะครับแล้วก็โจมิซูเอ็มพีนะครับแต่วันนี้โจไม่สบายนะครับวันนี้ผมเลยมาฉายเดียวเลยนะครับก็จะมีส่งรถกันอีกคันนะครับวันนี้มาเป็นตัวท็อปสุดของ Attrage เลยนะครับก็คือตัว Attrage Smart CVT สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็มาในสีขาวด้วยนะครับซึ่งถ้าราคารวมค่าสีขาวแล้วนะครับคันนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับคันนี้ก็จัดโปรสุดพิเศษฟรีดาวน์ด้วยครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวเลยนะครับแล้วก็พร้อมแต่งจัดเต็มให้ทั้งคันด้วยนะครับนี่แล้วก็มีแพ็กเกจเช็คระยะฟรี ห้า ปี หนึ่งแสนกิโลให้ด้วยนะเดี๋ยวเราพามาชมกันดีกว่าว่าเราได้มีการตกแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับ การตกแต่งด้านหน้านะครับเริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าที่เราติดเพิ่มให้นะครับจะเป็นสีดำด้านซึ่งตัดกับสีขาวนะครับให้รถดูมิติมากขึ้นกระจังของรุ่น Smart นะครับจะมาเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงให้ด้วยนะโอ้โหนี่ signature เลยนะครับคันนี้และนี่เลยนะครับอีกอย่างนึงนะครับของ signature ของตัว Smart ก็คือตัวไฟหน้าของเขาเองครับซึ่งจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับตัวนี้มีไฟ daylight ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะสามารถเซตได้ง่ายที่ก้านที่พวงมาลัยได้เลยนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบจากโรงงานเรียบร้อยแล้วและระบบอัจฉริยะที่รุ่น Smart จะมีก็คือตัวระบบ เอฟ ซี เอ็ม หรือระบบเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงและระบบ ยู เอ็ม เอส ด้วยนะครับเป็นระบบช่วยตัดกำลังฉุกเฉินนะครับเวลารถหันหน้าเข้ากำแพง ระยะไม่เกิน สี่ เมตรนะครับถ้าเข้าเกียร์ผิดนะครับระบบจะตัดกำลังฉุกเฉินให้ถึง ห้า วินาทีกันด้วยนะครับและนี่การตกแต่งอีกชิ้นนะครับก็คือตัวสเกิร์ตรอบคันนั่นเองนะครับลูกค้าได้เลือกมาเป็นของ Wider นะครับเป็น วี สอง นะสำหรับ Wider วี สอง นะครับด้านหน้าจะเป็นชิ้นใหญ่กันมาแบบนี้เลยนะครับมีทั้งสีเดียวนะซึ่งเป็นสีขาวมีตัดเส้นสีดำเงานะครับมีตัดเส้นสีแดงให้ดูลงตัวมากขึ้นมีโลโก้ด้านล่างพร้อมมีไฟ daylight ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ ล้อของรุ่น Smart นะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับสี two-tone มาแบบนี้เลยนะครับเป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะมีความแข็งแรงที่สูงมากๆนะครับมาพร้อมยางนี่คุณภาพเกรดอย่างดีเลยนะอย่างคันนี้นะครับมาเป็นของโยโกฮาม่าเลยนะครับเป็นไซส์ขนาด หนึ่ง แปดห้าห้า อาร์ สิบห้า ครับบอกเลยใส่สี่ล้อที่สวยลงตัวขับนิ่มๆ สบายๆเลยนะครับเพราะระบบเบรกครบเลยไม่ว่าจะระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ใส่ไม้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวฟิล์มเราติดให้ทั้งคันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้เลยนะครับ รวมถึงกันสาดข้างติดให้ครบเรียบร้อยทั้ง สี่ บาร์เลยนะครับ กระจกมองข้างจะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดด้านข้างมาให้ด้วย แล้วเวลารถล็อกนะครับ กระจกนี้จะพับอัตโนมัติให้เราเห็นง่ายๆด้วยว่ารถล็อกแล้วหรือยังนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วรุ่นนี้ก็มาพร้อมกุญแจ keyless Ghost นะครับ เราแค่พกกุญแจมาใกล้ๆนะครับ ระยะไม่เกิน เจ็ดสิบ เซนเราสามารถล็อกรถหรือปลดล็อกที่ปุ่มด้านข้าง โดยไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาเลยก็ได้นะครับและนี่เลยครับสเกิร์ตด้านข้างครับของ Rider ก็มีมาให้เช่นกันนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวคือสีขาวนะครับ ตัดด้วยเส้นสีแดง มีสีดำเงาด้านล่างให้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่เลยอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเสาอากาศขึ้นฉาบก็แต่งเพิ่มให้ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับเรามีการตกแต่งเพิ่มด้วยสปอยเลอร์หลังนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกแบบเองได้นะครับ ทั้งมีทรงสปอร์ตแบบยกแบบนี้นะครับ มีไฟเบรกตรงกลางให้ด้วยนะ หรือจะเป็น ducktail นะครับ แบบตูดเป็ดนะครับ ซึ่งแนบไปกับตัวรถเลยนะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะครับ จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ให้แสงสว่างที่สวยงามและชัดเจนมากๆนะครับ รวมถึงกล้องหลังรุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องติดเพิ่มนะ มาจากโรงงานให้เลยนะครับเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพจะขึ้นจอพร้อมสเกลถอยจอด ทำให้การขับขี่เราง่ายดายมากขึ้นนะครับและนี่เลยครับสเกิร์ตด้านหลังของ Rider วี สอง นะครับ จะมาแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นทั้งสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีท่อหลอกนะครับสองท่อเป็นท่อเหลี่ยมๆแบบโอ้โหสวยมากเลยนะ สีโครเมียมด้วย มีสีดำเงานะครับ มีตัดเส้นสีแดงให้ดูลงตัวมากขึ้นนะครับ และสำหรับฝาท้ายตัวนี้นะครับ ก็ยังสามารถเปิดได้หลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเปิดจากด้านในรถนะครับ มีปุ่มเปิดให้นะครับ หรือนี่เลยนะครับ ด้านหลังมีกดปุ่มได้นะครับ แค่พกกุญแจตัวนี้มาใกล้ๆในระยะเจ็ดสิบ เซนนะครับ หรือ double click ที่ตัวรีโมทแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถเปิดได้เช่นกันนะครับ ฝาท้ายนะครับ บอกเลยว่าจุมากนะ ความจุสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรเลยนะครับเนี่ยกว้างมากๆเลยนะ ยังมีช่องสำหรับเก็บอุปกรณ์ฉุกเฉินอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะตัวปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางเหล็กลากจูงนะครับ ตัวช่วยถอดล้อนะครับ แต่แม่แรงนะครับ ทางมิตซูเขาเก็บไว้ใต้เบาะด้านในฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะครับ ภายในของ Attrage Smart นะครับ จะมาเป็นเบาะหนังสีดำกันแบบนี้เลยนะครับ มาจากโรงงานให้เลยนะ พร้อมตะเข็บด้ายที่เป็นสีเทานะครับ ก็ให้ทั้งแถวหน้าแถวหลัง รวมถึงที่เท้าแขนนะครับ มาให้ครบเลย รวมถึงพวงมาลัยของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ มีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยนะทำให้ที่ความเร็วต่ำหรือว่าจอดนิ่ง เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะก็สามารถหมุนได้อย่างง่าย ๆเลยนะครับ ปุ่มต่างๆมีมาให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะตัว Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกล หรือปุ่ม Multi Function นะครับสำหรับควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงขณะขับขี่ ก็มีมาให้พร้อมนะครับ การสำหรับควบคุมไฟหน้านะครับในการเปิดปิดไฟหน้า การตั้งไฟออโต้ครับอยู่ตรงนี้นั่นเองรวมถึงไฟตัดหมอกก็เปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ปุ่ม Push Start ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ และระบบที่เป็นระบบเตือนชะลอการชนด้านหน้าตรงนะครับ เราก็ยังสามารถเปิดปิดได้ที่ปุ่มนี้ด้วยนะครับ รวมถึงระบบ traction control นะครับ ซึ่งจะช่วยเรื่องของการคุมสมดุลรถเวลารถเกิดมีการเสียสมดุลก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ กระจกมองหลังของรุ่นนี้ครับจะเป็นแบบตัดแสงออโต้ให้ด้วยนะเนี่ยครับสามารถเซตปุ่มเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะมีปุ่มเปิดปิดระบบอัตโนมัติให้ แล้วยังมีเสริมการติดตั้งเพิ่มให้ก็คือตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ช่วยบันทึกการขับขี่นะครับเหตุการณ์ต่างๆ ก็จะถูกเก็บไว้ตรงนี้ให้ด้วยนะ และจอของรุ่นนี้ครับมาเป็นจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วเลยนะครับ สามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆ ได้ไม่ว่าจะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ Bluetooth ได้ ยู เอส บี ได้นะครับ ยังสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ด้วยนะ และกล้องหลังเชื่อมกับจอนี้เลยนะครับทำให้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลัง มีภาพขึ้นจอพร้อมสเกลถอยจอดให้ดูตรงนี้กันไปเลยนะครับ ระบบแอร์ของรุ่นนี้ก็จะมาเป็นแอร์ออโต้เลยนะครับ สามารถใช้งานง่ายๆนะครับ เนี่ยเซตออโต้ปุ๊บตั้งอุณหภูมิที่ต้องการได้เลย เดี๋ยวทุกอย่างเขาจัดการให้แบบอัตโนมัติกันเลยนะครับ ระบบ Auto Start and Go ก็มีมาให้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นระบบที่ช่วยเรื่องของการควบคุมการปล่อยค่าไอเสียของรถเราด้วยนะ และเกียร์รุ่นนี้ก็คือเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ มีการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลไหลลื่น และช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยนะ ยังมีโหมดสปอร์ตสำหรับเร่งแซง มีโหมด Low สำหรับไว้ขึ้นเขาลงเขาให้ด้วยนะ และนี่เลยครับ การตกแต่งเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งของเราก็คือไฟส่องเท้าครับ ซึ่งลูกค้าคันนี้เลือกมาเป็นสี warm light ให้สวยๆนวลตากันไปเลยนะครับ ความคุ้มค่าที่สุดของรถเรานะครับ ก็คือความประหยัดของเขานั่นเองนะครับ เพราะให้อัตราสิ้นเปลืองได้สูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรกันเลยนะครับ เพราะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สาม สูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้า เครื่อง Eco Car แท้ จับคู่กับตัวเกียร์ ซี วี ที นะครับทำให้อัตราสิ้นเปลืองมาได้ประหยัดกันมากๆเลยนะครับ และยังรองรับน้ำมันได้หลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซเก้าสิบเอ็ด แก๊สโซเก้าสิบห้า หรือแม้แต่ อี ยี่สิบ ก็ยังสามารถใช้ได้ด้วยนะครับ และความคุ้มค่าที่มีมากกว่านั้นที่เราจัดให้ก็คือตัวแพ็กเกจเช็คระยะฟรี ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ฟรีแค่ค่าแรงครับ จะฟรีทั้งค่าของเหลว เคมีภัณฑ์และอะไรต่างๆ ที่ต้องเปลี่ยนตามรอบนะครับ เราจะฟรีให้ตลอด ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลกันเลยนะครับ และใช้ได้กับทุกศูนย์บริการทั่วประเทศด้วยนะครับ และพอมีแพ็กเกจนี้ครับ สิ่งที่เราได้เพิ่มอีกอย่างนึงก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเราจะฟรีให้ถึง ห้า ปีกันไปเลย โห หายห่วงสุดๆกันไปเลยนะครับคันนี้ การตกแต่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกคันนี้ครับ มีการส่งแบบพิเศษด้วยนะ เพราะลูกค้าอยู่ที่ใต้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นรถเทรลเลอร์ไปส่งกันเลยนะครับ การตกแต่งเรียบร้อย เรามีตุ๊กตาน้องหมีเตรียมเซอร์ไพรส์ลูกค้าด้วยแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาคันนี้ครับ ไปขึ้นรถสไลด์กันเลยดีกว่านะครับ มาถึงจุดส่งรถลงใต้แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเอารถคันนี้นะครับ ส่งลงใต้ครับ บอกเลยขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ กันไปแบบปลอดภัยนะครับโอ้โหเดินทางสบายๆกันเลยนะครับ ลูกค้าก็รับอยู่ที่ใต้ได้เลยนะ